เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเรามีแร่ธาตุอยู่ตัวหนึ่งที่มีคุณสมบัติทางยาที่เยอะมากๆ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีคุณสมบัติที่ช่วยปรับสมดุลของร่างกายของเราได้ด้วย ตัวนั้นก็คือ Germanium รู้จักกันไหมครับ ประโยชน์เด่นๆข้อแรกของ Germanium ก็คือเป็นสารที่เป็น adaptogen ก็คือช่วยปรับสมดุลร่างกายในทุกๆระบบให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติ อย่างเช่น คนที่มีภาวะความดันในเลือดสูง Germanium ก็สามารถที่จะปรับสมดุลระดับความดันในกระแสเลือดเนี่ยให้ลงมาสู่สภาวะปกติได้ หรือคนที่มีภาวะความดันในเลือดต่ำๆ Germanium ก็สามารถที่จะปรับระดับความดันให้กลับขึ้นมาสูงขึ้น ให้อยู่ในระดับที่มันปกติได้ เป็นการปรับสมดุลองค์รวมของร่างกายในทุกๆระบบ ให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติ ไม่ว่าจะมีระดับที่สูงเกินไป หรือว่าต่ำเกินไป ก็สามารถที่จะปรับให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ ประโยชน์ข้อต่อมาก็คือตัว Germanium ช่วยเพิ่มระดับออกซิเจนให้กับร่างกายในระดับเซลล์นะครับก็คือไปเพิ่มออกซิเจนให้กับหน่วยที่เล็กที่สุดของร่างกาย เพราะฉะนั้นการกิน Germanium เป็นประจำก็จะช่วยให้ร่างกายมีความสดชื่น กระปรี้กระเปร่า และประโยชน์ที่สำคัญที่สุดก็คือช่วยต้านการเกิดมะเร็งได้ เนื่องจากมะเร็งจะไม่ชอบสภาวะที่มีออกซิเจนเยอะๆ นอกจากนั้นนะครับตัว Germanium เนี่ยยังเป็นสาร antioxidant หรือว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกายที่มีประสิทธิภาพสูง เพราะฉะนั้นจึงช่วยป้องกันความเสื่อมของร่างกายได้ ที่เกิดจากอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันโรคที่เกิดจากความเสื่อมของเซลล์ ในอนาคตจำพวกโรคไร้เชื้อ แล้วก็เรื้อรัง นอกจากประโยชน์ที่กล่าวมาแล้ว Germanium ยังสามารถที่จะช่วยดีท็อกสารพิษออกจากร่างกายได้ โดยเฉพาะสารจำพวกสารโลหะหนักพวกปรอทหรือว่าตะกั่วที่อาจจะสะสมอยู่ในร่างกาย Germanium นะครับเป็นแร่ธาตุที่มีอยู่ตามธรรมชาติ เราพบว่าพืชสมุนไพรตัวหนึ่งที่มีสาร Germanium ที่เข้มข้นแล้วก็สูงที่สุดก็คือเห็ดหลินจือแดงนั่นเองครับ แล้วในเห็ดหลินจือแดงนะครับก็ไม่ได้มีเฉพาะตัว Germanium เพียงอย่างเดียว ในเห็ดหลินจือแดงยังมีสารโพลีแซคคาไรด์ไตรเทอร์พีนอยด์แล้วก็สารตัวอื่นๆ ที่มีคุณสมบัติทางยา เมื่อเรากินเห็ดหลินจือแดงแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้ประโยชน์ทางยาจากสารต่างๆ เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่มีภาวะความดันในเลือดสูง ไขมันในเลือดสูง ผู้ที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ลดไขมันในเลือด ลดภาวะหลอดเลือดแดงแข็ง ช่วยเสริมในเรื่องของคนที่เป็นภูมิแพ้หอบหืด ประโยชน์ของเห็ดหลินจือแดงสกัด แล้วก็ Germanium ยังมีอีกเยอะเลยครับ หากลูกค้าสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์หมอมวลชนทุกสาขาทั่วไทยครับ